สบายดีทางพี่น้องฝั่งไทยและฝั่งลาวเนาะก็สบายดีไปฮอดไปถึงพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศเนาะ มื้อนี้ข้าพเจ้าก็ดีใจเนาะ ที่ ได้เปิดการสร้างรายได้เป็นที่เรียบร้อยเนาะสำหรับผู้ใดที่อยากสนับสนุน โดยตรงก็ กด Super Thanks ได้เนาะหรือว่ากดขอบคุณได้แล้วก็ผู้ใดที่อยากซอย อุดหนุนอีกอีกทางหนึงก็ เข้าไปเป็นสมาชิกได้เนาะจะเอาคลิปดีๆเด็ดๆมาเบิ่งนำกันเนาะมื้อนี้เราก็สิออกมาเว้าเรื่องเกี่ยวกับ การที่ว่ามื้อวานนี้เนาะ ที่ว่าข้าพเจ้าหรือว่าผมเนี่ยได้ไปโรง โรงพยาบาล คลินิกเนาะมันเป็นโรงพยาบาลคลินิก ซึ่งไปเนาะเพิ่นก็หมอก็ สวัสดีเฮาแล้วก็ให้เฮานั้น ขึ้นเนาะขึ้นนอนที่เตียงเลยขึ้นนอนที่เตียงเพื่อที่เพิ่นสิตรวจพยาธิเนาะเพื่อเพิ่นสิตรวจความดันวัดความดันแล้วก็ จะได้เจาะเลือดเบื้องต้นก็ต้องตรวจความดันก่อนเนาะแล้วเพิ่นก็ถามว่า เพิ่นก็ย่างเข้ามาถามว่าแพ้ยาหยังบ่เนาะก็ว่าบ่บ่บ่ได้แพ้ว่า เพิ่นก็ตรวจโอ้ตรวจเมื่อวานนี่ก็ รู้สึกว่าเฮ็ดงานหนักแฮงตอนนี้ก็ยังหอบอยู่เนาะ ตอนนี้ก็ยังหอบอยู่ ความดันลดพี่น้อง ถือว่า บ่ค่อยสบายปานใดเนาะ ถือว่า เมื่อย พอเพิ่นตรวจแล้วเพิ่นก็จัดยาให้เฮาเนาะ ตรวจแล้วแล้วเพิ่นก็เอาว่าเอายาไปกินก่อนเนาะเทื่อมันลดถ้าบ่ลดอันใดเพิ่นก็จะ ไปอีกรอบหนึ่งเพิ่นจะฉีดยาให้เพิ่นว่า ว่าตอนนี้ก็สุขภาพก็บ่ค่อยดีปานใดเนาะ ก็ ออกมาพูดคุยเนาะถึงว่าเพิ่นก็ ต้อนรับแบบว่า รับลูกค้าเพิ่นเนาะ ซึ่งว่าเฮาก็เป็นคนต่างด้าวเนาะเพิ่นก็ถามว่า เป็นคนไทยไหม ไม่ใช่ครับเป็นคนลาวเป็นแรงงานต่างด้าวทำงานที่ไหนเพิ่นว่า ทำงานที่ ฟาร์มบ้านนั้น ฟาร์มวรากรจังว่าจังซี่นะเป็นชื่อฟาร์มนี่แหละชื่อฟาร์มที่ข้าพเจ้าอยู่เนาะเพิ่นก็ ฟาร์มหมอนรงค์ใช่ไหมใช่ครับเพิ่นก็ จัดยาให้แล้วเพิ่นก็เอาลูกไปนำเมื่อวานนี้เพิ่นก็เลยจัด ยาวิตามินหั่น เนาะ ให้เด็กน้อยหั่น กินเพื่อจะให้เติบโตเร็วๆเพิ่นว่าของแถม <laughs> กับเมื่อวานนี้แล้วก็หลังจากที่ว่าเพิ่นตรวจเฮาแล้วเนาะเพิ่นก็เดี๋ยวเฮาสิเอายาให้เบิ่งเนาะ มียาหยังไง เนาะ เพิ่นก็ สิมีตัวนี้เนาะ ตัวนี้เพิ่นน่ะ กินครั้งละหนึ่งเม็ด วันละสองครั้งตัวนี้นะ แล้วก็อันนี้กินวันละหนึ่งเม็ด วันละสามครั้ง ตัวนี้หลังอาหาร วันละหนึ่ง ครั้งละหนึ่งเม็ด วันละสี่ครั้ง หลังอาหารและก่อนอาหารเนาะ หลังอาหารแล้วก็ก่อนอาหาร อันนี้ก็คือกันเนาะ ครั้งละหนึ่งเม็ด กินวันละสี่ครั้งเนาะ ก่อนอาหารอย่างเดียว ก็ถือว่าเพิ่นจัดยาตัวนี้มาให้เนาะ จัดแล้วก็มีสิมีอีกเนาะ แต่ที่ดีก็คือว่าเพิ่นสิมีเนาะ นี่รูปเพิ่นเนาะ หรือว่าชื่อ ชื่อคลินิกเพิ่น คนไทยมันจะเป็นที่ว่าได้มาตรฐานเนาะ ที่ว่าแบบว่าถุงใส่ยาหั้นนะ ก็แล้วก็มีอันนี้นำเนาะ เพิ่นเอามาให้ส่งกิน เพิ่นว่าส่งกิน ส่งใส่น้ำกิน เพื่อจะให้การหมุนเวียนของเลือดดีขึ้น เพิ่นว่าเนาะ ถือว่าเฮาก็เป็นเมื่อยเนาะ เมื่อยแฮง แล้วก็เพิ่นก็ต้อนรับเป็นอย่างดี ก็ถือว่าภาคภูมิใจเนาะ ในการทำงานของหมอหรือว่าด็อกเตอร์เพิ่นเนาะ ก็ถือว่าคนไปใช้บริการก็มีความสุขเนาะ ถึงแต่ว่าเฮาบ่แม่นคนไทยก็อย่าเนาะ เพิ่นก็ต้อนรับคือเฮา เฮาคือเก่าเป็นอย่างดีเนาะ ก็ถือว่าเพิ่นให้เกียรติเฮาเนาะ ถือว่าเฮาสิบ่แม่นคนสัญชาติไทยเนาะ แต่เฮามาทำงานที่เมืองไทยเพิ่นก็ยังให้เกียรติเฮา ก็ถือว่าเป็นความสุขเนาะ อีกความสุขหนึ่งที่จะมาพูดคุยกันเนาะ ที่เอามาเล่าสู่กันฟังเนาะ ว่าคนไทยคนดีมีหลายเนาะ คนชั่วมีน้อย อันนี้บ่ บ่เวอร์เกินจริงเนาะ ก็ถือว่าเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่ได้ฟังแล้วมัน มันม่วนหูเนาะ ถึงว่าเพิ่นว่าคนไทยมักสร้างภาพ เพิ่นว่าสร้างภาพก็อย่าเพิ่นเนาะ สร้างภาพก็อย่าเพิ่น บ่เกี่ยว ขอแต่ว่าเฮาฟังเนาะ คนฟังมีความสุข ถึงจะสร้างภาพในรูปแบบใดก็ตามแต่เพิ่น เพราะว่าเฮาฟังแล้วเฮามีความสุขเนาะ เฮาอยากไปใช้บริการอีกจังซี่นะ ก็ถือว่ามันโอเคทั้งสองฝ่ายเนาะ มันโอเคทั้งสองฝ่ายแล้วก็จบกันในตรงนั้นเนาะ ก็ถือว่านำมาเล่าสู่กันฟัง สำหรับคลิปนี้ สำหรับผู้ใดที่มักแล้วก็มักฮักในข้าพเจ้าเว้าก็ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม มื้อนี้ก็สิขอกล่าวคำว่าสำบายดี